เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านมาที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ครม.ยังอยู่นะคะยังคงเป็นครม.ทำงานกันอยู่ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนสองครั้งเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะให้ฟังเสียงทั้งสองครั้งไปพร้อมๆกันเลยก็แล้วกันนะคะครั้งแรกท่านให้สัมภาษณ์เป็นการแถลงหลังการประชุมครม.ในฐานะนายกรัฐมนตรีนะคะท่านยังคงยืนยันว่ายังคงทำหน้าที่เป็นรัฐบาลและทำหน้าที่ต่อไปให้ดีที่สุดแล้วก็อีกหนึ่งช่วงตอนบ่ายค่ะพลเอกประยุทธ์ท่านมาสื่อสารกับพี่น้องประชาชนในนามตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาติขอบคุณคะแนนเสียงเป็นการเปิดใจหลังจากการเลือกตั้งเรียนให้ฟังเสียงไปพร้อมๆกันเลยในสองวาระค่ะ
ผมก็อยากจะกล่าวในนามของ นายกรัฐมนตรีในนามของรัฐบาลนะครับ ถึงพี่น้องประชาชนทุกคนที่เคารพนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีนั้นผมขอขอบคุณทุกคน ที่ได้ให้กำลังใจในการทำงานของผมและรัฐบาลมาโดยตลอด และในวันนี้พวกเราทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่า ได้ผ่านการเลือกตั้งตามกระบวนการของระบอบประชาธิปไตยมาแล้ว ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันออกมาใช้สิทธิ์ของตนเองนะครับขอแสดงความยินดี กับทุกพรรคการเมืองที่รับคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน จากนี้ไป ก็คงอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ นะครับของการจัดตั้งรัฐบาล ก็ยินดีนะครับและจากนี้ไปก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคน ได้ร่วมมือกัน สร้างความรักความสามัคคี ความมีเสถียรภาพให้กับประเทศชาติโดยปราศจากความขัดแย้งร่วมมือกันในการพัฒนาชาติบ้านเมืองกันต่อไป ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติให้มั่นคงและปลอดภัย ทั้งนี้ก็เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติและอนาคตของคนไทยทุกคนตลอดไป สำหรับผมนั้นระหว่างที่รอรัฐรัฐบาลใหม่เข้ารับหน้าที่ ผมก็จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้ารัฐบาลต่อไปให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณครับ
ท่านคะหลังจากนี้เนี่ยท่านจะหันหลังให้การเมืองเลยไหมคะหรือว่ายังอยู่ช่วยต่อไปคะ
No comment
เหมือนยังยังสู้อยู่ใช่ไหมคะ ยังสู้อยู่ใช่ไหมคะท่านนายก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักเคารพทุกท่าน ผมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในนามพรรครวมไทยสร้างชาติขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ในระหว่างการเลือกตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติได้นำเสนอนโยบายที่สำคัญหลายเรื่องที่เราเชื่อมั่นว่าจะช่วยให้ประเทศชาติและประชาชนมีความสุขมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและประเทศมั่นคงแข็งแรงเพียงพอที่จะผ่านพายุแห่งความขัดแย้งในการจัดระเบียบโลกใหม่ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นพรรคใหม่ แต่พรรคก็ได้รับการตอบรับที่ดีเป็นที่น่าพอใจ เราได้เห็นพี่น้องบางท่าน ออกจากโรงพยาบาลมาใช้สิทธิ์ เราได้เห็นคนที่เดินทางจากต่างประเทศ กลับมาบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อมาลงคะแนนเลือกตั้ง รวมทั้งผู้สูงวัย กลุ่มเปราะบางต่างๆ เราได้รับแรงใจ สนับสนุนมาจากทุกช่องทาง ทั้งที่เจอหน้ากัน ผ่านจดหมาย ผ่านการสื่อสารออนไลน์ การสนับสนุนลงคะแนนเลือกตั้งของท่าน ทำให้เราอบอุ่นใจ แม้จะไม่มีจำนวนที่เพียงพอ ที่จะทำให้เราเป็นผู้ที่ทำต่อทั้งหมด หลังจากที่ได้ทำแล้วและทำอยู่ พรรคของเรายืนยันว่าเราจะยังคงยึดมั่น ในแนวทางของพรรค อุดมการณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือยึดมั่นในชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชน ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะหรือบทบาทใดๆก็ตาม นี่คือคำมั่นสัญญาครับ ขอบคุณครับ
นี่แหละค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ก็สีหน้าก็สดชื่นขึ้นนะคะ เพราะว่าโหหลังการเลือกตั้ง ท่านก็คงเหนื่อยมากๆเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ได้ลงพื้นที่หาเสียงกันทุกวันเลยนะคะ